Werewolf ที่แปลได้ว่ามนุษย์หมาป่า หรือชื่ออื่นๆที่มีการเรียกอย่าง Lycanthrope Wolfman Wolfwoman Shapeshifter หรือ Child of the Moon คือมนุษย์ที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นหมาป่าขนาดใหญ่ในช่วงเวลาเที่ยงคืน โดยสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจ และมักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงพระจันทร์เต็มดวง ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้รับการบรรยายไว้ในรูปแบบต่างๆ แต่ส่วนมากก็ได้มีการตีความรูปลักษณ์ของมันที่เหมือนๆกัน นั่นก็คือลักษณะคล้ายมนุษย์ผสมหมาป่า มีขนทั่วทั้งร่างกาย หูแหลม ดวงตาดุร้าย ปากยื่นยาว และมีกรงเล็บที่แหลมคม นอกจากเรื่องรูปลักษณ์ของมันแล้วยังมีการบรรยายถึงการเคลื่อนไหวของตัวมันที่รวดเร็วและอันตรายอีกด้วย และในภาพยนตร์ที่กำลังจะออกฉายอย่าง Werewolf ได้มีการนำเอาสององค์ประกอบหลักอย่างมนุษย์หมาป่าและดวงจันทร์มาปรับปรุงและเพิ่มความน่าสนใจ โดยภายในเรื่องจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับซูเปอร์มูนที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ที่มีผลทำให้ผู้คนบางส่วนต้องกลายร่างเป็นสัตว์ร้าย ตัวมนุษย์หมาป่าภายในเรื่องนี้ก็มีรูปร่างโดยรวมที่เหมือนกับตามตำนาน ทั้งความสูง ท่าทางและการกระทำของมัน ในช่วงที่กำลังกลายร่างจะเห็นว่ากล้ามเนื้อตามส่วนต่างๆเริ่มขยายออก โครงหน้ามีการเปลี่ยนแปลง มีใบหูขนาดใหญ่ เส้นเลือดปรากฏออกมาเด่นชัด ขนที่เริ่มขึ้นตามส่วนต่างๆ และปากที่มีขนาดใหญ่ยาว เต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม นอกจากนี้ตัวของมันยังยืนสองขาอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นมนุษย์หมาป่าก็สามารถใช้การเคลื่อนไหวแบบสี่ขาได้ แถมบางตัวมีรูปร่างที่เหมือนว่าจะยังอาบแสงจันทร์ไม่เต็มที่ ที่ยังดูเหมือนมนุษย์ แต่จะมีพฤติกรรมที่โหดร้าย นอกจากรูปลักษณ์ของพวกอสุรกายนี้แล้ว ภาพยนตร์ยังได้บอกถึงเหตุการณ์ซูเปอร์มูนที่เป็นผลทำให้มนุษย์หลายล้านคนบนโลกเกิดการกลายร่าง และเรามาหาคำตอบไปด้วยกันกับ Werewolf คนหอนกลายพันธุ์ พร้อมกันในวันที่ หนึ่ง มกราคมที่จะถึงนี้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ
Uncle Wes, why can't you stay?
They need me to help them try and stop this. We're the only family we have left.
We got this.
Cody! What are you doing, man? You should kill somebody.
We are all soldiers now. Tonight, when that sun sets, it's gonna be every man for himself.
We have a nine-hour window to test and report our findings. We hope to see if this mutation can be blocked.
Let's go over the rules.
Don't open the door for anyone.
Don't hesitate for a second.
Good luck tonight.
Canopy retraction commencing.
No more guns, no more guards. Those things are coming for us.
I'm here.
Hey! Bite me!